โดนแอลกอฮอล์ก็คือเบียร์นั่นเอง อือหือหอมกันเลยทีเดียวเชียว
You make me feel so.
สวัสดีครับ BBmac Service นะครับ วันนี้เรามาพบกับตัว เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด เนาะ ตัวนี้โดนแอลกอฮอล์ก็คือเบียร์นั่นเอง อือหือหอมกันเลยทีเดียวเชียว อาการเปิดไม่ติดนะครับ ชุดไฟจอมีปัญหา แล้วก็ชุด touchpad ช็อต ชุดไฟจอช็อต ชุดไฟหลักของในส่วนของชุด พี พี Bus ช็อตหมดเลยนะครับ ในส่วนนี้ อันนี้เราทำการแก้ไขเรียบร้อยหมดละ ใช้งานได้ แต่คราบยังอยู่นะครับ อันนี้เรายังไม่ได้ทันทำความสะอาดหรือว่าอะไรเอามาให้ดูก่อนนะ จะเป็นคราบที่อยู่ในตัวเครื่องนะครับ อันนี้ ชัดเจนเลย คุณลูกค้าแจ้งว่าน่าจะประมาณแค่ฝาเดียวนะครับ ไม่รู้ฝาอะไรแต่รู้สึกว่าเปิดเครื่องมาเดาได้น่าจะประมาณครึ่งขวดได้นะครับ <laughs> โอเค อันนี้ก็เรียบร้อยละ เราก็ทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จากคุณเก่งนะครับ ขอบคุณคุณเก่งด้วย ติดขึ้นภาพใช้ได้ทุกฟังก์ชันแล้วครับ อันนี้เราก็เปลี่ยนซ่อมเมนบอร์ด ชุด trackpad คีย์บอร์ด ใช้งานได้ทุกฟังก์ชัน ในส่วนของตัวจอไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ในส่วนของผลิตภัณฑ์ Apple นะครับ ทุกรุ่นเลย จะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่เราดูแลหรือรับซ่อมทั้งหมดนะครับ อาการเปิดไม่ติดแบตบวมจอแตก trackpad คีย์บอร์ดเสียโดนน้ำซ่อมหมดเลยครับ ทางบริษัทเราหรือร้านเราซ่อมได้หมดเลย โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ตรวจเช็คเบื้องต้นของอาการก่อนได้ ไม่มีค่าเปิดเครื่องหรือไม่มีค่าตรวจเช็คเลยนะครับ แจ้งราคาการก่อนซ่อมครับผม โอเค อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ฝากร้านเราไว้ด้วยนะครับ BBmac Service นะครับผม ขอบพระคุณครับ